ครับทุกคนเอาละครับผมเรื่องดราม่าเกี่ยวกับ Balenciaga ยังไม่จบนะครับผมอันนี้เป็นข่าวล่ามาแรงสุดๆเลยครับผมเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับผมแต่ว่าติดภารกิจครับเลยไม่ได้อัด <laughs> อ่าล่ะวันนี้ผมไม่ได้แบบ duet กับใครเลยนะครับผมมาบอกตรงๆเลยมาแบบว่ารีวิวให้ทุกคนฟังตรงๆเลยนะครับผมอย่างที่ผมขึ้นเอาไว้แล้วนะทุกคนในแบบตรงนี้นะว่าแบบอันนี้เป็นข่าวล่ามาแรงสุดๆเลยครับผมว่าตอนนี้ทาง Balenciaga นอกจากเขาออกมาขอโทษแล้วออกมาลบรูปบางส่วนแล้วใน Instagram ของเขาว่าเขาก็ยังปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายของเขาแล้วครับผมเพื่อแบบดูว่าอะไรมันเหมาะสมนะไม่เหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาวันนี้จะมาสรุปรวมขมวดเรื่องราวทั้งหมดเลยทุกคนก็คืออ่ะมันเป็นการถ่ายแคมเปญอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพอะนะแบบเด็กถืออ่าตุ๊กตาหมีที่แบบว่ามีแบบ บี ดี เอส เอ็ม เนาะเออก็หรือว่าแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเพศอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์ที่ใช้ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกก่อนนะทุกคนว่าผมไม่ได้แบบว่าอ่ามาพูดเรื่องทางเพศกันหรืออะไรนะมันเป็นมันเป็นความชอบเป็นรสนิยมนะมันไม่มีผิดมีถูกทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่พูดถึงเรื่องความชอบหรือรสนิยมกันแต่ว่าเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นการที่ Balenciaga ถ่าย shooting แฟชั่นลงแบบว่าใน Instagram ก็ตามหรือว่าในรันเวย์เขาก็ตามเขาก็ขึ้นไปด้วยทุกคนซึ่งแบบเออผมจะไม่ขอโชว์ภาพบนรันเวย์ทุกคนเพราะมันค่อนข้างแบบแดงเดือดมากๆเลยคือแบบมันมันดูเป็นการแบบว่าเป็น child abuse หรือว่าแบบการทรมานเด็กไปแล้วทุกคนมันแบบค่อนข้างรุนแรงอ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้แอนตี้งานศิลปะนะผมทุกคนผมรักงานศิลปะมากที่สุดบอกเลยแต่ว่างานศิลปะหรือว่าอย่างทุกอย่างมันก็มีขอบเขตทุกคนแต่ว่างานศิลปะขอบเขตมันกว้างมากแค่นั้นเองทุกคนเข้าใจใช่ไหมเพราะว่า Vivienne Westwood อะแบรนด์ที่ผมชอบที่ผมรักมากๆอะเขาก็นำเสนอเรื่องทางเพศเหมือนกันทุกคนเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้เพราะว่าตัววิเวียนเองเขาออกมาแบบเขาเป็นผู้แบบว่าขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเออการประท้วงอะไรต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเขาเป็นนักขับเคลื่อนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วเออแต่ว่าเครื่องประดับของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไปหาดูได้นะตามอินเทอร์เน็ตอ่ะก็จะมีรูปแบบว่าอวัยวะเพศชายผู้หญิงขี่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นต่างหูเป็นสร้อยข้อมือเป็นแหวนเต็มไปหมดเลยเออแต่ทำไมเขาไม่โดนดราม่าล่ะเพราะอะไรเพราะมันคืองานศิลปะทุกคนอันนั้นน่ะแต่ Balenciaga ทำเกินไปแล้วที่แบบว่าเอาเด็กมาถ่ายแบบนี้รวมถึงรันเวย์ที่แบบว่ามีการอุ้มเด็กทารกขึ้นในรันเวย์แล้วก็มีเลือดมีอะไรด้วยทุกคนคือมันก้าวข้ามเขตของศีลธรรมหรือจรรยาบรรณไปแล้วในการที่แบบว่าเป็น child abuse หรือว่าแบบการทรมานทรกรรมเด็กนะทุกคนเออนั่นแหละมันคือเลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาแต่ว่าประเด็นนี้มันเกิดจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ Balenciaga เขาได้เปลี่ยนอ่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าแบบว่า fashion creator หรือว่าแบบ fashion director ใหม่นะทุกคนผมจำชื่อไม่ได้เป็นผู้หญิงเขาพอเปลี่ยนปุ๊บอะคนคนนี้เขาพยายามแบบว่าพยายาม push ขอบเขตพยายามแบบว่าผลักดันขอบเขตของแฟชั่นให้มันไปไกลขึ้นแต่คราวนี้เขาดัน ผลักดันมากเกินไปไกลเกินไป มันทำให้แบบว่ามันมีเรื่องจริยธรรมศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่องแบบการ abuse child abuse เข้ามาเกี่ยวด้วยทุกคนนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่เกิดอันนี้ขึ้นตั้งแต่แบบว่า photo shooting แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นตอนเนี้ยก็อย่างที่ผมเล่าไปว่าอย่างที่อาข่าวขึ้นนะทุกคนว่าแบบ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า Balenciaga เขาพยายามตอบโต้กลับอยู่ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษหรือลบรูปก็ตามแล้วก็รวมไปถึงสร้างกระแสมากๆเลยที่แต่ว่าที่เขาต้องไปปรึกษากับฝ่ายกฎหมายของเขาอย่างจริงจังทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในในข่าวเนาะว่าแบบ TikToker อะรวมถึงผมด้วยที่แบบว่าเออแต่ผมไม่ได้ทำลายข้าวของนะทุกคนเพียงแต่ว่าผมก็เป็นเสียงหนึ่งที่แบบว่าอืมอยากจะส่งกระบอกอยากเป็นกระบอกเสียงส่งออกไปว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้มันเกินไปทุกคนทำเกินแบบนี้มันเกินไปนะ Balenciaga มันแฟชั่นแบบนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่น่าไม่สามารถยอมรับได้อะเออแม้แต่แฟนคลับของเขาเองเขาก็เหมือนคนไทยนะทุกคนก็ยังออกมาบอกว่าแบบเฮ้ยเขาชอบ Balenciaga มากนะแต่แบบนี้มันเกินไปแล้วอืมเขาก็แค่ดูว่าจะตอบโต้อะไรยังไงสมมติคนก็แบบยังมีการนิ่งเฉยอยู่อ่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่แบบเออสนับสนุนผมแล้วก็แบบผมมาดูทำให้แบบยอดวิวของคลิปนี้ทะลุหมื่นเลยนะที่แบบยอด follow ผมน้อยมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่แบบว่าเออเห็นกระบอกเสียงตัวน้อยๆอย่างผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากให้แบบเออช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังติดตามเรื่องนี้อยู่ทุกคนก็กด follow ผมไว้ด้วยนะอืมกดไลค์กดแชร์และกด follow ผมไว้ด้วยนะเพราะเดี๋ยวแน่นอนว่าผมจะมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเสมอนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง Balenciaga นะเพราะมันยังไม่จบง่ายๆหรอกทุกคนอืมอันนี้ข่าวเพิ่งวันที่หนึ่งมาเลยเนี่ยก็ข่าวล่ามาแรงมากก็คือยังไม่จบใช่เพราะ Balenciaga เขาไปปรึกษากับฝ่ายทนายของเขาแหละเอ้ยฝ่ายกฎหมายขอโทษทุกคนอืมว่าแบบอะไรมั้งอะไรที่แบบว่ามันมันเลยกฎอะไรอะไรอะไรที่แบบมันไม่สมควรและอะไรที่แบบว่ามันมันข้ามเขตของความแบบกฎหมายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบว่าพยายามลดลงหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองดูว่า Balenciaga เขาจะตอบโต้หรือว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่องนี้ให้เป็นเป็นแบบ advantage ยังไงนะทุกคนว่าแบบเออเขาจะกลับเรื่องลบให้เป็นบวกยังไงได้ยังไงเราต้องมาคอยชมกันนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนแม้ว่าช่องผมอาจจะแบบมีแบบค่อนข้างหลากหลายหน่อยแต่ว่าแบบอืมคือชีวิตเนี่ยทุกคนผมก็แบบเออติดตามแฟชั่นอยู่แล้วโดยเฉพาะแบบ Vivienne Westwood เพราะรักมากเออการที่ Balenciaga ออกมาทำแบบนี้ผมก็แบบจากที่เคยคิดว่าจะซื้อของแบรนด์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เอาแล้วอะอืมแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งหลังจากจะหายไปประมาณแบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่า TikToker แทบจะทั่วโลกเลยอะที่เป็นแฟนคลับอะเขาออกมาทำลายข้าวของออกมาออกมาทำลายสินค้าที่เขาซื้อมาทั้งตัดทั้งเผาทั้งทุกอย่างเลยทุกคนมันก็เลยทำให้เป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งทำให้ Balenciaga ต้องออกมาตอบโต้อืมออกมาแบบว่า ออกมาตอบโต้ในตรงนี้รวมถึงเขาก็เลยไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายของเขานะทุกคนแล้วก็อันนี้ผมจะอัปเดตนิดนึงนะว่าตอนนี้ TikToker หลายๆคนของทางต่างประเทศนะทุกคนรวมถึงที่ดูไบด้วยอ่ะช็อป Balenciaga ที่ดูไบทุกคนเงียบกริบไม่มีใครเข้าไปเลยคือแบบว่าโหสุดยอดจริงๆทุกคนคือแบบแม้แต่กระทั่งที่ดูไบเขาก็แบบยังเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้อ่ะอืมประมาณนั้นนะทุกคนเพราะว่าแบบโอ้โหว่า Balenciaga ทำเกินไปแล้วแบบนี้มันคือแบบการเอาเด็กมาทำแบบนี้มันมันไม่สมควรจริงๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น คนที่ไหนชาติไหนเชื้อชาติไหนศาสนาใดเขาก็ไม่มีใครเห็นด้วยทุกคนมันคือแบบอืมอย่างเงี้ย ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ก็ได้นะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ก่อนหน้านี้ด้วยนะนี่เป็น อี พี สาม ทุกคนอืมผมจะแปะไว้แปะไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเผื่อใครตามไม่ทันนะว่ามันเริ่มจากจุดตรงไหนเลยนะทุกคนที่ผมแบบเออไป ไป duet กับ brand creator ของคนคนหนึ่งเอาไว้ก่อนคนนั้นเขาเป็นคนแทบจะคนแรกๆของ TikTok เลยทุกคนที่ทำที่ทำคลิปของ Balenciaga ขึ้นมาผม ผมก็ไปดูเขานั่นแหละแล้วก็แบบเออประมาณไม่เกินยี่สิบชั่วโมงผมก็เลยทำต่อเลยอืมก็ผมก็แทบเป็นคนแรกๆของไทยเหมือนกันที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Balenciaga เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบแฟชั่นผมเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมากแล้วผมยอมไม่ได้ที่แบบรู้สึกว่าการที่เขา ผลักขอบเขตมาถึงจริยธรรมเกี่ยวกับเรื่องเด็กอย่างเงี้ยมันมันมันเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกทุกคนนะก็ประมาณนั้นแหละครับผมอืมก็คือ Balenciaga เขาเปลี่ยน Fashion Creator Fashion Director อะไรนะที่เขาจะเรียกใหม่ กลายเป็นว่าคนนี้เขาผลักดันมาถึงเรื่องนี้มากเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงที่ทำไมดาราหลายๆคนหรือว่าเซเลบริตี้หลายๆคนถึงไม่ออกมาพูดเพราะว่า อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาเขานะแต่ว่ามันก็จะมีแบบ สัญญาที่เขาอาจจะเซ็นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าไม่สามารถพูดได้หรือขอบเขตในการที่เขาจะพูดได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ออกมาพูดรวมถึงแบบมันแน่นอนว่ามันก็ต้องมีแบบว่า ผลประโยชน์นะทุกคนประมาณนั้นแหละก็เลยไม่ค่อยมีใครมาพูดเท่าไหร่นอกจากที่แบบว่า อืม เป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นคนที่เคยทำงานในวงการแฟชั่นหรือนักภาพช่างภาพก็จะออกมาพูดกันเยอะหน่อยซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนลองไปหาแบบว่า แฮชแท็ก อ่ะ Balenciaga Balenciaga cancel นะทุกคนคือทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบเยอะมากรวมถึงมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ผมจะเล่านะทุกคน ว่าเขาทำเกี่ยวกับแบบ อ่าเป็น crime scene อ่ะคือเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องแบบเหมือนแบบไป ไปทำความสะอาด สถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมที่เกี่ยวกับเด็กต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาไปเช็ดเลือดไปอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนทุกคน เขาไปเช็ดเลือดไปอะไรในแบบว่าสถานที่เกิดเหตุต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กอะทุกคนคือแบบเขาออกมาบอกเลยว่าแบบเฮ้ยคุณทำแบบนี้แม่งไม่ใช่ว่ะ เออเพราะว่าแบบมันเกินไปแล้วอะเขาเป็นคนที่แบบจะต้องแบบ อ่าเก็บเก็บศพเก็บร่างของเด็กกันทุกคนรวมถึงแบบเช็ดทำความสะอาดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาพูดว่าแบบเฮ้ยคุณทำแบบนี้มันเกินไปเปล่า ผมเก็บร่างของเด็ก ผมอยู่ในสถานที่เกิดเหตุมาแบบเป็นร้อยเป็นร้อยครั้งแล้วอะเออทำแบบนี้มันแบบมันมันเกินมันมันมันแบบ push beyond boundaries boundaries จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามผมนะ ถ้าเกิดชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ แชร์ไปเรื่อยๆทุกคนเอาให้แบบว่าประเทศเราเขารับรู้ให้เขารู้ว่าประเทศเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบว่าเรามีจริยธรรมศีลธรรมนะทุกคนให้เขารู้ไปเลยว่าเราเห็นความสำคัญกับข้อนี้จริง ๆ นะ อืม ประมาณนั้นทุกคน บ๊ายบายรักทุกคนครับผมยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะทุกคนกด follow ผมไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครสนใจ ผมจะมาอัปเดตแบบล่าสุดเรื่อยๆเลยทุกคน บ๊ายบาย